ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแก้ไขปัญหานะครับ ตัวเกม Path of Exile 2 นะครับ กระตุกเวลาลงแมพนะครับ แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะ หายไม่หายอย่าว่ากันนะ แต่ วิธีที่ผมจะสอนเนี่ย มันเป็นหนึ่งในวิธีที่ ผมทำแล้วมันแก้ไขปัญหาได้นะครับ พอดีผมไปเจออยู่ท่านหนึ่งใน Facebook นะ ในกลุ่มของ POE 2 เขาบอกมานะครับ คือว่า อย่างเงี้ย ไอ้แชทเราอะแชทก็คือไอ้พวกแชทโลกแชทในด่านแชทสาธารณะอะไรเงี้ย มันจะสะสมนะไอ้พวก object ต่างๆนะครับ object ต่างๆไว้นะครับ แล้วก็ เวลาเราลง map ลง map นะครับ ลง map แล้วก็คราวเนี้ย เหมือนกับว่า ไอ้ตัวมอนน่ะมอนหรือว่าสภาพแวดล้อมต่างๆใน map นะ มันก็จะโหลด object มาเพิ่มนะ บวกกับตัวข้อความนะ ในช่องแชทนะช่องแชทที่อย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะสะสม กันนะทำให้เกมกระตุกได้นะ การซ่อนแชทนะมันเป็นการปิดเฉยๆนะครับ มันเป็นการซ่อนเฉยๆนะ มันเป็นเหมือนกับปิดมันเฉยๆนะ แต่ข้อมูลที่เป็นชุดตัวอักษรนะ มันจะยังคงอยู่นะครับ แล้วก็ แต่เราต้องล้างแชทนะครับ เพราะว่าเวลาเราเล่นนานๆนะแชทมันจะสะสม ข้อความมาเยอะนะครับทำให้ข้อมูลที่เก็บมันมีเยอะขึ้นนะครับ เวลาเจอมอนที่ต้องโหลด object อื่นๆเพิ่มมันจะกระตุกนิดนึงนะครับ การล้างแชท จะช่วยกำจัดข้อมูลที่เป็นขยะเหล่านี้ไปได้นะครับ ทำให้เวลาเราเล่นนะไม่มีอาการกระตุกจากการโหลด object นะ เวลาเราลง map นะครับ ก็ วิธีการนะให้คุณกด enter นะครับ แล้วก็ อย่างเอาสาธารณะนี่นะครับ คุณ ที่แป้นคีย์บอร์ดนะคุณพิมพ์ตัวนี้ แล้วก็พิมพ์ คำว่า clear นะครับ clear ตัวนี้แล้วก็เคาะ enter หนึ่งครั้งนะครับ เป็นการล้างแชท นะครับ แล้วก็คราวนี้เราปิดไปเลยนะครับปิด เราล้างแชทแล้วเราก็ปิดไปก่อนนะครับ เราก็ค่อยลงแมปนะ ถ้าคุณมีความจำเป็นจะต้อง พูดคุยอะไรกัน ก็หรือว่าจะดูช่องแชทสาธารณะก็ค่อยเปิดเอา แล้วก็ค่อยทำแบบนี้อีกครั้งก็ได้นะครับ ก็คือ ดูอีกครั้งให้พิมพ์ ตัวนี้แล้วก็ CLEAR นะครับ แล้วก็เคาะ enter นะครับ แล้วก็ลองดูว่าหายไหม แต่ถ้าไม่หายก็อย่าว่ากันนะ เพราะว่า ปัญหา เกมกระตุกเนี่ยมันมาจากหลายสาเหตุนะครับ แต่ถ้าคุณอยู่ในอย่างเงี้ย คุณไม่กระตุกนะ แต่ลงแมปมันดันกระตุกนะ คุณลองทำวิธีผมสอนดู เพราะผมทำแล้วมันหายนะครับ ครับ ยังไงคลิปนี้ ถ้าดีถ้าเป็นประโยชน์ก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับ สวัสดีครับ